สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire The Bangorcar Center ทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ทางช่องทาง Facebook Fanpage และช่อง YouTube admirecar Channel ค่ะ กลับมาพบกับการไลฟ์รีวิวรถสวยๆ กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นการ Update Stock ค่ะ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยลดราคาพิเศษเลยนะคะ แถมยังได้โปรโมชั่นแพ็กเกจจัดเต็มอีก ถ้าเป็นรถของ Admire นะคะ ก็มีทั้งฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง ฟรีเปลี่ยนแบตเตอรี่ ฟรีเช็คศูนย์ก่อนส่งมอบ และมีประกันเครื่องเกียร์จากเอเชียแคร์ให้ด้วย 1 ปีหรือ 20,000 โลนะคะ สามารถเข้าซ่อมศูนย์บริการนั้นๆเลยนะคะ หากรถหมด warranty ไปแล้ว เราก็มีตรงนี้ support ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของการจองจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะว่าในการจองนะคะ คุณสามารถจองออนไลน์ได้หรือว่ารับชมรีวิวรถแบบทุกซอกทุกมุมได้เพียงแค่ call มานะคะวิดีโอคอลมาหาเซลล์ของเรานะคะ หรือจัดไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ทำงานที่บ้านค่ะ แล้วการรับรถนะคะ ก็ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณเลยในสถานการณ์แบบนี้นะคะ อยู่ที่บ้านปลอดภัยที่สุดแล้วก็ที่สำคัญมีรถส่วนตัวปลอดภัยชัวร์แน่นอนนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตจากคันแรกกันเลยนะคะ ที่เป็น SUV ขนาดกลางค่ะ คุ้มค่ามากๆที่ป้ายแดงเขาออกมาเกือบ 3.5 ล้านนะคะ แต่มาตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทกับ X3 X Drive 20D Highline 4 Wheel Drive นะคะ รุ่น F25 ปี 2016 ที่ยังมี BSI เหลือถึงสิ้นปีนี้ค่ะ รุ่น Top Option BSI ยังเหลือๆเลยนะคะ คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยคุณผู้ชม ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็เช็ค BSI มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สภาพสวยมาก แล้วก็เป็นอเนกประสงค์ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะสำหรับท่านไหนที่มองหา X3 Diesel พร้อมจับจองได้เลยในราคา 1,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ท่านไหนอยากชมรีวิวแบบเต็มๆของรถทุกคันนะคะ เรามีให้แล้วที่ช่อง YouTube @admirecar Channel ค่ะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ มาถึงของค่าย Mercedes-Benz ค่ะ มีให้เลือกโอ้3คันรวดเลยนะคะ มองไปเดี๋ยวเราดูคันแรกกันก่อนนะคะ C-Class ค่ะกับ C 200 Kompressor Avantgarde รุ่น W204 ปี 2009 รถศูนย์แท้นะคะ คันนี้ 629,000 บาทค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลเท่านั้นค่ะ ดาวน์น้อยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 17,000 บาท รุ่นท็อปค่ะ จัดเต็มด้วยออปชั่นรุ่นท็อปนะคะ สภาพสวยกริบมากคันนี้ เป็นรถบ้านฝากขาย สภาพสวยเดิมจากเจ้าของเลยนะคะ พี่ก็คงรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมเลขไมล์แท้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถฝากขายหรือว่ารถ ADMIRE นะคะ มาในคันต่อไปค่ะ กับ E-Class นะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย E 200 CGI AMG รุ่น W212 ปี 2013 ค่ะ คันนี้เป็นนำเข้าแบบ 32 นะคะ ออกศูนย์ The Luxury Supercar ค่ะ เจ้าของลำดับเดียว ชุดแต่ง AMG รอบคัน ออปชั่นจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นเกียร์ 7 สปีดนะคะ ในราคาเพียง 1,250,000 บาทค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 109,000 โลนะคะ คันนี้ดาวน์เพียง 150,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ชอบคันไหนนะคะ สามารถทักมาคุยเรื่องราคาได้เลย พร้อมจบทุกคันเลยนะคะ ออกรถช่วงนี้มีแต่คุ้มค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ที่ง่ายดายนะคะ เพียงแค่คุณอยู่บ้านเซ็นไฟแนนซ์ก็รอรับรถได้เลยทีเดียวค่ะ พร้อมโปรโมชั่นออกรถดีๆ จาก ADMIRE ด้วยนะคะ นอกจากลดราคากระหน่ำแล้วเนี่ยยังได้แพ็กเกจแบบจัดเต็มไปด้วยเลยค่ะมาถึงอีกคันนึงค่ะ ในฝั่งของคูเป้บ้างนะคะ กับ C250 Coupe Edition 1 รุ่น W205 ปี 17 รถศูนย์แท้ค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดในตลาดเลยเพียง 24,000 โล หายากแล้วนะคะ เลขไมล์แล้วสภาพแบบนี้ค่ะ ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ 1 ปี ในราคาเพียง 2,150,000 บาทเท่านั้น ดาวน์ 150,000 บาทค่ะ หาไม่ได้แล้วนะคะ เลขไมล์ขนาดนี้ และรุ่น Edition 1 ที่ผลิตออกมาน้อย ออปชั่นจัดเต็มด้วยนะคะ คันนี้ 2,150,000 บาทค่ะ มาถึงอีก 2 คันแบบเป็นคู่ๆเลยนะคะ ที่บอกก่อนเลยว่าไม่เน้นใช้แค่เดินลงบันไดบ้านมาแล้วเจอ 2 คันนี้จอดอยู่นะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วค่ะ บางอย่างนะคะ มีคุณค่าต่อจิตใจนะคะ ไม่ต้องใช้งานบ่อยๆนะคะ กับมินิค่ะ Mini Cooper S R56 LCI คันสีขาวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้ว N18 ประหยัดน้ำมันค่ะ มาในราคา 1,290,000 บาทนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้วเต็มบานนะคะ เบาะเลาส์เครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ Navigator ค่ะ พวงมาลัย Multifunction Paddle Shift นะคะ แล้วก็สมบูรณ์มาก ๆ คันนี้บำรุงรักษาทุกจุดแล้วโดยผู้บริหารของเราเองนะคะ กับอีกหนึ่งคันค่ะ สีเทา Mini Cooper S R53 ปี 2003 รถศูนย์แท้ค่ะ คันนี้ ไมล์เพียง 101,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ขออภัยค่ะ 112,000 โลเท่านั้น เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ราคา 629,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ดาวน์เพียง 259,000 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมดูสิ ด้วยความที่เขาเป็นมินินะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา รับรองว่าชาวมินิไม่ควรพลาดนะคะสำหรับทั้งสองคันนี้เลย จอดในบ้านก็เท่แล้วอะค่ะ ได้ลงมานะคะ มองเห็นมินิแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุขนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกของมินินะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว มาถึงฝั่งเก๋งนะคะ ที่ราคาสุดแสนจะประหยัดกันบ้างนะคะ ด้านหลังกับ Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2013 ราคาเพียง 340,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 112,000 โลเท่านั้นค่ะ ทุกๆคันเลยนะคะที่เป็นรถ Admire นะคะ เป็นรถศูนย์นะคะ เราก็มีwarranty ซ่อมศูนย์นั้นๆ ให้ด้วยนะคะ 1 ปีหรือ 20,000 โลเลย ที่ดูแลครอบคลุมไปถึงเครื่องเกียร์ชุดเพลาขับนะคะและระบบต่างๆ คุณลูกค้าก็สามารถขอรายละเอียดจากทางเราได้นะคะ ทักกันมาได้ที่ Line @admirecar นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคันมีโปรโมชั่นลดราคากระหน่ำนะคะ ไม่เคยมีมาก่อนบอกเลยว่าช่วงนี้ซื้อรถคุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ อยากให้ทักกันเข้ามาพร้อมจบทุกคันนะคะ มาถึงในฝั่งของรถ SUV นะคะ ขนาดย่อม 5 ที่นั่งกันบ้างนะคะ สีขาวกับ HRV 1.8 EL Sunroof รุ่นท็อปปี 2016 ค่ะ เจ้าของลำดับเดียวไม่น่าเชื่อไมล์ 6,700 โลเท่านั้น คันเดียวในตลาดนะคะ ไมล์น้อยที่สุดเลย มาในรุ่นท็อป ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ จากเจ้าของเดิม ใหม่มากคันนี้ต้องบอกว่า confirm ความใหม่นะคะ 6,700 โลในราคา 799,000 บาทค่ะ 799,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถฝากขายแต่ก็ยังมีwarranty Ultimate Care นะคะ ถึงมกราปี 2021 เลยทีเดียว ถูกใจสีขาว หรือว่าสีเทาก็มีค่ะ รุ่นเดียวกันเลย 1.8 EL Sunroof รุ่นท็อปนะคะ แต่คันนี้เป็นปี 2015 ค่ะ ไมล์เพียง 67,000 โลเท่านั้น ราคา 698,000 นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ แถมฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณด้วยนะคะ ออกรถแบบแพ็กเกจจัดเต็มเลยสำหรับคันนี้รุ่นท็อปซันรูฟเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ชอบเลยว่าชอบสีไหนมีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า 1 การซื้อรถกับ ADMIRE เนี่ยง่ายมากๆนะคะ ซื้อได้จริง 100% รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิม มีใบการันตีให้นะคะ ว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ มีประวัติให้ตรวจสอบได้ทุกๆคันค่ะ เช็คอุบัติเหตุแล้วทุกคันว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับ Mercedes-Benz คันนี้ค่ะ น่าสะสมแล้วนะคะ เป็นรถที่ คุณค่าคู่ควรมากกับนักสะสมสำหรับ CLK ค่ะ 240A Vanguard รุ่น W209 หลังคาแก้ว ปี 2004 จะบอกว่าหายากมากๆนะคะ เลขไมล์น้อยมาก 147,000 โลค่ะ รถเจ้าของเดียวออกศูนย์เบนซ์แท้นะคะ ออกศูนย์เบนซ์ธนบุรีนะคะ มาในราคา 1,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ดูจากภายนอกก็รู้ว่าสภาพสมบูรณ์มากๆ คันนี้ เป็นรุ่นออปชั่นจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทหัวเกียร์นะคะ หลังคาแก้วนะคะ ก็พร้อมให้คุณจับจองแล้วสำหรับนักสะสมนะคะ ที่กำลังมองหา CLK ค่ะ มาในฝั่งของรถกระบะกันบ้างนะคะ กับ Toyota Revo 2.4G Cab Prerunner Navi ปี 2018 warranty ศูนย์เหลือถึงมกราปีหน้าเหมือนกันนะคะ คันนี้ไมล์น้อยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ 25,000 โลเท่านั้น เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรุ่นท็อปของขับ 2 นะคะ โดดเด่นด้วยยางขอบ 20 เลยนะคะ คันนี้พร้อมลุยเลย มาในออปชั่นจัดเต็มรุ่นท็อปขับ 2 นะคะ กับตัวยกสูงแบบนี้นะคะ ใหม่มากๆ 25,000 โล ในราคาเพียง 599,000 บาทค่ะคุณผู้ชม 599,000 บาท ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ง่ายๆนะคะ รับรถถึงหน้าบ้านของคุณได้เลย กับการออกรถช่วงนี้บอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ มาในคันต่อไปนะคะกับ MPV รุ่นท็อปอีกเช่นเดียวกันสมรรถนะดีเลิศนะคะ สปอร์ตสวยมากกับ Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive ค่ะ ปี 2016 รุ่นท็อปสุดนะคะ คันนี้ไมล์ 84,000 โล รุ่นท็อปออปชั่นเลยทีเดียวในราคาเพียง 950,000 บาทค่ะ ดาวน์ 30,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากใครกำลังมองหา Pajero ปีใหม่ๆนะคะ สภาพดีๆนะคะ คันนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ และคันที่เป็นรถครอบครัวรุ่นฮิตยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะ กับรถ Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2012 คันนี้ 11 ที่นั่ง ไมล์เพียง 108,000 โล ในราคา 799,000 บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นที่แสนนิดๆเท่านั้นนะคะ มองหารถครอบครัวไว้ใช้นะคะ สักคันหนึ่ง แนะนำ Hyundai นะคะที่ดูแลรักษาที่ศูนย์ได้ตลอดนะคะ คันนี้และยังมีwarranty ศูนย์ให้ด้วย 1 ปีหรือ 20,000 โลนะคะสำหรับท่านไหนที่มองหารถครอบครัวแบบจุใจเลย 11 ที่นั่งนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นคันอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ call center ค่ะ 087-509-7878 นะคะ และช่องทาง Line ค่ะ @admirecar นะคะสำหรับการรีวิวรถครั้งหน้าจะเป็นคันไหนห้ามพลาดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube @admirecar Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people man.